นะครับเอาเอาแซกตายก่อนไม่เป็นไรมา เห็นป่ะหมีจะเอา nightingale เข้ามาหลบกลางนะครับ จะไม่เข้าไปเออเปิดก่อนนะ nightingale นี่ไงนี่ไงฟินฟันเนลนี่หนึ่ง kill ไปก่อนเลยครับนี่ นี่อะบีมโทมาฮอกสอง kill ครับตอนนี้เออคือไม่ยิงเข้าไปเห็นบ้าโอ้โหบอกแล้วว่าถ้าเราวางตำแหน่งดีๆเนี่ยเออเราเราไม่ได้เอา nightingale เดินเข้าไปเปิดก่อนนะนะเก็บเรียบแน่นอนครับ อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam uc นะครับ วันนี้ลงเยอะหน่อยนะ จะได้แบบเสร็จทุกคอนเทนต์ของกันดั้มไปเลย เดี๋ยวหมีจะได้ไปทำเกมอื่นต่อนะครับ วันนี้ไม่ทำเกมอื่นเลยนะ โอ้กันดั้มช่วงนี้มาคนขอคอนเทนต์มาเยอะมากนะครับ อ่าคอนเทนต์นี้ก็คือ nightingale nightingale ทำไมผมบางจังพี่หมีมันตายง่ายจัง เหตุผลเพราะว่าอะไรเดี๋ยวหมีจะบอกให้ฟังแล้วก็สำหรับคนที่คิดว่าจะรี ไอ ดี หรือว่าคนที่เริ่มเล่นใหม่อาจจะเจอคลิปหมีทำขึ้นมา เฮ้ย โอ้โห ผมชอบช้านะเบิ้ลผมขอลองเล่นหน่อยละกัน ช่วงเนี้ยทำไมถึงบอกพยายามให้เพื่อนๆรีเอาห้าขีดเหตุผลเพราะว่าอะไร เดี๋ยวหมีจะบอกให้ฟังครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นขีดสองขีดมันก็ยังไม่สุดนะ มันต้องห้าขีดนะ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดแบบจะกะว่าจะเริ่มใหม่แล้วแบบสบายๆยาวๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกให้ฟังก่อนว่าห้าขีดมันดียังไงใช่ไหมครับ เพื่อนๆกดเอ่อคำสั่ง กลางบนเลยครับ Mobile Suit Trace อันนี้มันจะมีบอกครับเวลาเราอัพขีดเนี่ยเพิ่มอะไรบ้างเห็นไหมตอนหนึ่งตอนนี้มีแค่หนึ่งดาวก็จะบวกแค่เอ่อความแม่นยำของอาวุธที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติเรามาที่สี่ดาวเห็นไหมครับ จะบวกความแม่นยำของอาวุธสาม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอ่อ increase damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดสมมุติมาเป็นที่ขั้นห้าขีดเห็นไหม มันจะ increase การบล็อกครับเห็นไหม guard rate เนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเลย แล้วก็เออแล้วมันก็จะมีนี่ครับ stack เห็นไหม เพิ่มความแม่นยำเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ก็ stack ได้ทั้งหมด ห้า ก็คือแม่นยำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆนะ nightingale ยิงใครก็โดนแน่ ไอ้พวกตัวหลบเก่งๆอ่ะ แต่มันต้อง ห้า ขีดนะ ถ้า ห้า ขีดเจ๋งจริง อ่าในในส่วนว่าเอ้ยทำไม ห้า ขีดมันจะตายตายยากขึ้นยังไงครับพี่หมีครับ เพราะว่า Increase Guard เนี่ยมันจะช่วยส่งผลกับตรงนี้ครับ นี่เดี๋ยวพอพาไปดูนักบินเอ่อแกนดั้มก่อนครับ อ่ะเพื่อนๆเลื่อนลงมาดูที่ skill เห็นไหมครับ เมื่อเวลาถ้าเกิดสมมติ on guarding มันจะ re เอช พี ขึ้นมาเลยครับ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็คือว่าถ้าเกิดสมมติตัวมัน guard เอช พี ก็เด้งแค่นั้นเองเข้าใจง่ายๆ เออเดี๋ยวหมีให้ดู status ก่อน เออเดี๋ยวเทียบกับยูนิคอนเห็นไหมยูนิคอน เอช พี จะที่ สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับ Attack อยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ ต่อไปเรามาดู nightingale ใช่ไหมอ้าวโทษทีครับหมีกดผิด กดค้างดีกว่านะ อันนี้มันช้าไป ถ้าสมมุติเรากดค้างเนี่ยเราเราดูเห็นป่ะ Attack จะไปที่ สองพันเจ็ดร้อย เลย แต่ว่า เอช พี ก็จะน้อยกว่าประมาณ หกพัน นี่ สองพันสี่ร้อย เห็นไหมอันนี้ เอช พี สองหมื่นสี่พัน คือเหตุผลเห็นไหมถ้าเกิดเราเทียบกับเพลเพลไรเดอร์เนี่ยเพลไรเดอร์นี่คือ Attack น้อยกว่าเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นคือ Attack มันเยอะที่สุดในเกมแล้วณตอนนี้นะณตอนนี้ก็คือถ้าในเมื่อ Attack มันเยอะใช่ไหมครับ เอช พี มันก็ต้องน้อย คือเพื่อนๆต้องเข้าใจ concept ของพี่ชาอันนาเบิลก่อนเลยนะ คือพี่ชาแกเนี่ยครับหุ่นสีแดงจะเป็นอ่ะเพื่อนๆลองไปดูไอ้นี่ครับไอ้แซกแดงอ่ะแซกแดงแม่งโคตรแรงเลย แต่ว่าแม่งก็ตัวบางเหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเลย nightingale คือเอาง่ายๆนะหุ่นสีแดงที่ที่พี่ชาขับส่วนใหญ่อ่ะ มันมักจะบางหมดเลยครับ มันมักจะบางหมดเลยแต่ว่ามันแรงมาก เพราะฉะนั้นการการแก้ไขเนี่ยเอ้ยถ้าเกิดสมมติมันบางอย่างนี้เราต้องทำไงใช่ไหมครับสำหรับเพื่อนๆที่กล่าวว่าทำ nightingale มา ห้า ขีดแล้วอันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยอัพตรงนี้เลยครับ เพื่อนๆเห็นว่า Unit Enchantment ไหมนี่กดเลยครับ หลังจากขึ้นมาเนี่ยมันจะมี ยู อาร์ Body Chip เนี่ยเห็นไหม Main Weapon คืออันเนี้ยเอ่อเอ่ออาวุธหลักอาวุธรอง แล้วก็อาวุธที่สาม นี่เพื่อนๆกดคำว่า Unit ขวาล่างนะครับเห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกมา ซึ่งจริงๆตัวจุดเด่นของตัว nightingale มันคือ Attack Attack เยอะที่สุดในเกมอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ว่าเลือดน้อยเราก็เสริมจุดอ่อนจะบอกว่า Defense นะไม่ต้องเอาก็ได้ครับ แต่ว่าเอาเลือด ถ้าเกิดจะอัพจริงๆอ่ะเอาให้เก่งไปเลยนะ ต้องเอาเลือดเหตุผลเพราะว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูครับ คือถ้าเกิดเรามาเทียบกับตัวทั่วไปใช่ไหมเห็นไหม Defense มัน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก Defense จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หมด ซึ่งตัว nightingale ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ซึ่งไม่ต่างกัน มันมันจะมีข้อเสียคือแค่ เอช พี ถ้า เอช พี มันเยอะเท่าเข้ากับตัวอื่นมันจะโกงเกินครับ เขาก็เลยออกแบบมาแบบนี้นะ แต่เพื่อนๆสามารถแก้ทางได้อย่างที่หมีบอกก็คือแค่มาอัพตรงนี้ครับ บวก เอช พี มัน เฮ้ยเดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปกดอีกคำสั่งหนึ่ง นี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆกะจะเล่น nightingale ถ้าเกิด ห้า ขีดเป็นหมีหมีเล่นนะ ถ้าเกิดเป็น ห้า ขีดอ่ะหมีหมีเล่นเลย เพราะว่ามันจะเป็นตัวสีเขียวที่เราลงยาวอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ต่อให้อนาคตจะมีตัวเอออีกครึ่งปีปีหน้ามาเนี่ยที่status พลังโจมตีเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดได้ตัวเดียวก็สู้ตัว ห้า ขีดไม่ได้อยู่ดีถูกไหมครับ เพราะนั้นอันนี้หมีแนะนำเลยว่าทำยังไง nightingale ดึงประสิทธิภาพสูงสุดก็มาหา เอช พี เลยครับ อันนี้สมมุติถ้าเกิดเราอัพเต็ม สามสิบเอ็ด เนี่ยเลือดจะได้ที่ เอช พี เก้าพันหนึ่ง ซึ่งจะบวกกับ หมื่นแปดพัน ก็จะกลายเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน ทันที แค่นี้ก็ถึกเลยถูกไหมครับ แล้วต่อไปพวก main weapon เนี่ยอาวุธหลักอาวุธรองแล้วก็อาวุธที่สามเนี่ยก็อัพเป็น power หมดเลยแค่นะครับโหด นี่เห็นป่ะอาวุธหนึ่งเนี่ยมันจะอัพสูงสุดได้ สามสิบเอ็ด แต่จริงๆคือตอนแรกเนี่ยเขาจะไม่อัพพวกนี้กันนะเขาจะอัพแค่ body พอเพราะว่าเอ่อ ยู อาร์ body chip เนี่ยมันหาได้จากแต้ม พี วี พี มันได้เยอะอยู่แล้วอะ แต่อันนี้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆกะจะเล่นยาวๆครึ่งปีปีหนึ่งแบบอุ้ยพี่หมีครับ ผมรอเออ ผมรอนี่ได้ครับยูยูยูนิคอน limited ได้นะไอยูนิคอนสีเขียวสายโจมตีอ่ะเออ ถ้ารอขนาดนั้นได้ครึ่งปีปีหนึ่งก็ดองดองพวกแต้มพวกนี้ครับ แล้วรอไปใส่ยูนิคอนก็ได้ แต่ว่าหมีไม่รู้จะเล่นถึงหรือเปล่านะ ปกติอัตราการทำเกมของหมีไม่เคยเกินสามเดือนนะ แต่มันอยู่ที่ว่าเกมนั้นคนยังนิยมอยู่หรือเปล่า ถ้ายังนิยมหมีก็ทำต่อนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกครับ body ถ้าเกิดเป็น nightingale หมีแนะนำอัพ เอช พี เลย มันจะแก้จุดอ่อนของ nightingale หมดเลยเว้ย บวก เอช พี เก้าพัน คือจบเลย เลือดกลายเป็น สองหมื่นแปดพัน ซึ่งตัว Attack เนี่ยของ nightingale มันแรงสุดอยู่แล้ว ตบตายหมดอะ แล้วก็รวมถึงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะรีทั้งทีใช่ไหมก็ควรเอา ห้า ขีด เพราะว่ามันจะบวกเอ่อ auto guard ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาสบล็อก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันทำให้ตัวมันตายยากพอ เอาง่ายๆนะ auto guard มันคือเอาโล่กันนั่นแหละอะพอติดโล่เสร็จมันก็เด้งเลือดเลย ถูกไหมครับ มันก็ทำให้ตัวละครตายยากนะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวหมีบอกเขาเขาบอกก่อนว่าตอนนี้ราคา nightingale ไปอยู่ที่เท่าไหร่ในเมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่าถ้าคิดจะเล่นถ้าเกิดแบบกะจะรีใช่ไหมหรือว่ากะจะเริ่มใหม่ก็ต้องห้าขีด วิธีการรีก็คือเพื่อนๆเข้าเกมมาเลยครับ แล้วเพื่อนๆก็กดรับคลิปมาเลย มันจะได้เพชรกับรวมกิจกรรมคือ หมื่นห้าพัน เพื่อนๆก็เออสวาโดเลยครับ ลุยเลยครับ ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดทำทำเพลงก็ต้องเปิด nightingale สิเออโท เปิด nightingale เลยครับ ทั้งหมดคือเอ่อเปิดได้ห้ารอบ รอบละสิบ roll ก็คือห้าสิบตัวถูกไหมครับ ให้เพื่อนๆเปิด nightingale ให้ได้คือซ้ำคือสี่ตัว มันจะได้เป็นสามขีดถูกไหมหลังจากสามขีดเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปลุยด่านเลยครับถ่ายยาว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาห้าตัวก็ได้นะ แต่แม่งยากพูดจริง ๆ คือปกติเขาจะเอาแค่สี่ตัวสี่ตัวก็คือตัว main หลักหนึ่งถูกไหมครับ แล้วก็ซ้ำอีกสามตัวก็เป็นสามขีดอ่ะแล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆทำไงก็ไปลุยด่านเลยครับ ด่านจะมีทั้งหมดคือสิบสาม สิบสามด่านมีสามบท เพื่อนๆไถด่านยาวเลยจะได้เพชรประมาณหกหมื่น แค่นี้แหละ หลังจากที่เพื่อนๆได้เพชรหกเอ่อคือจริงๆ คือหมีไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆต้องไถให้จบนะ ไถเพชรครบ สามพัน เพชรเมื่อไหร่ก็มาเปิดเลยครับ เพื่อนๆอาจจะเปิดอีกแค่สอง roll ก็คือ ยี่สิบ ตัวอาจจะได้ nightingale ซ้ำอีกตัวหนึ่งถูกไหมครับ แล้วก็ได้อาจจะได้อีกตัวหนึ่ง และกว่าเพื่อนๆจะไถคือพอได้ห้าขีดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยจะเล่น หรือว่าจะไปลงขายก็ได้อ่ะเดี๋ยวมีแปะราคาให้ดู ตอนนี้ราคาของ nightingale เนี่ยสามขีดจะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดเป็นตัวห้าขีดตอนนี้มีคนรับเลยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทนะครับ แม่ หุ่นของพี่ชาอันดับเบิลนี่ขายดีจริงๆนะไม่ได้เลยนะแม่ แต่จริงๆวิธีนี้หมีเป็นคนคิดนะ เอาจริงๆถ้าหมีไม่ได้มาทำไกด์ตรงนี้เอาก็อาจจะไม่มีคนมาขายก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรครับ ใครขายดีๆรวยก็มา donate หมีได้นะ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นคำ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  อ่ะต่อไปเดี๋ยวหมีไปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวหมีจะอัพ เอช พี ให้แล้วกันอัพ เอช พี ให้เลื่อนมาสัก สองหมื่นสองพัน แล้วกันแค่นี้ก็โหดแล้วจริงๆตายยาก พี วี พี เนี่ยเพื่อนๆพยายามอย่าเอา nightingale ไปยืนอยู่หน้า บางเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าตัวมันคือ damage ครับ damage มันเปี้ยงเดียวหายเพื่อนๆก็ต้องแบบเออเอามันหลบหน่อยใช่ป่าวว่ามีมีคนมากั้นข้างหน้ามาสักนิดนึงมันจะได้ดึงประสิทธิภาพ คือมันหลักการเดียวกับของหุ่นพิชาทุกตัวแซกแดงก็เหมือนกันแรงโคตรแต่แม่งก็บางโดนทีสองทีตายเหมือนกันอารมณ์ประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวหมีอัพให้ดูนะจะได้แก้จุดอ่อนของ nightingale นะครับเพราะว่า คือจริงๆหมียังหมียังอยากรี ไอ ดี ไปเปิด ไปเปิดห้าขีดเลยนะแต่หมีไม่มีเวลานะครับถ้าหมีมีเวลาหมีจัดแล้วจริงๆอ่ะหมีเอาแค่นี้แหละ เหรียญ พี วี พี ปกติหมีก็ top ร้อยอยู่แล้วมันมันก็ได้อยู่แล้วอะ นี่บวกเลือดไปนะครับ สี่พันเก้าร้อย ปรากฏว่าตอนนี้ nightingale จะกลายเป็นเลือดเท่าไหร่ครับนี่คือการแก้เกมอ่ะเห็นป่ะ เอช พี สองหมื่นสามพัน แล้วแต่ทำไม Attack ฉันเยอะอ่ะเออทำไมอ่ะ Defense ก็พอๆกันอ่ะฉันยิงหัวยิงขี้แตกหมดอ่ะก็ประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวหมีไป พี วี พี ให้ดูนะครับแต่คืออันนี้หมีลืมไปตีสองวันแล้วตอนนี้ rank ตกไปอยู่ไม่ rank มันรีใหม่ rank มันรีใหม่ตอนนี้มันไปพันกว่าแล้ว ไม่เป็นไรครับก็คิดว่าเป็นการรีวิวให้ดูแต่ปกติ rank rank ร้อยหมีก็ชนะสบายๆนะปกติหมีก็ top ร้อยอยู่แล้ว ถ้าเกิดหมีไม่ลืมตี เห็นป่ะแค่อัพแค่นี้เนี่ย nightingale หมีแค่ขีดหนึ่งพลังแม่งไปสองแสนสี่สองเลยคือจะบอกว่าการอัพ unit สำคัญมากนะ คือเวลาเพื่อนๆอัพ unit เนี่ยเพื่อนๆดูตัวละครครับ จุดด้อยของตัวละครคืออะไรตัวตัวหุ่นตัวนั้นคืออะไรเพื่อนก็ไปเสริมแค่นั้นเองอย่างของ nightingale attack แรงปีทุกอย่างดีหมดก็ เอช พี มันให้มาน้อยก็อัด เอช พี ไปประมาณนี้นะหรือบางคนก็อาจจะแบบเสริมจุดเด่นของตัว nightingale ให้โหดกว่าเดิมไปเลยก็ได้ครับอ่าถ้าเกิดมันมารูปแบบนี้ใช่ป่ะก็เป็นการตัวตัวก็ขวาสุดไปเลยครับ เราก็ลงให้ชนะไทยแค่นั้นครับเหมือนเดิมเล่นอย่างเงี้ยแดงเขียว อ่ะหมีจะเอาตัวขวาให้ตายเร็วที่สุดนะครับ อ้าวเดี๋ยวเราจะไม่เร่ง speed นะเดี๋ยวเราจะไปดู nightingale นะครับกูจะยิงให้ขี้แตกให้หมดเลย ชาวผู้เดียวแหละจะอาผู้จะพิพากษาพวกแกยาคือทีโบมาฮอกดอกสองดอกตายหมด แต่ว่ามันอยู่ตอนนี้ rank พันหนึ่งด้วยนะแต่ถ้าเกิดสมมติ rank top ร้อยก็เล่นได้ครับ rank top ร้อยก็เล่นได้แต่อาจจะต้องแบบ วาง nightingale ปิดสักนิดนึงนะต้องวาง nightingale ปิดสักนิดนึงนะ หมีไม่ได้เล่นสองวันด้วยไม่ไม่หรือไม่ใช่ว่าไม่เล่นหรอกแค่ทำคอนเทนต์ทุกเกมที่ทำตอนนี้ก็แทบจะไม่มีเวลานะ บางทีก็ลืม <laughs> บางทีเหนื่อยไปก็หลับไปเลยครับก็ก็ลืมลืมเข้ามาตีเอาตรงๆเลยนะ คือจริงๆคือหุ้ยโอ้โหคนนี้พลังหนึ่งล้านหนึ่งน่าจะตึงอยู่ว่ะโหเขา ยู อาร์ หมดเลยอย่างเงี้ยแหละเขาน่าจะมันหน่อย เซต้าอย่าลืมไปเปิดคามิวเซต้าเหลืองด้วยนะครับไม่รู้นานหรือเปล่านะเก่งอยู่นะตีทะลุเกาะ อ่ะถ้าอย่างนี้เอาหมีโชว์กลางให้ดูเลยแต่คือจริงๆวิธีเล่น nightingale ให้ถูกก็คือสมมุติถ้าเป็นอย่างนี้สีเขียวใช่ป่ะหมีจะเอาเพียวไรเดอร์มาปิดครับเพราะว่า ตัวมันจะได้ตายยากแค่นั้นเองนะนี่วิธีเล่นนะ พยายามมีตัวปิดสักตัวหนึ่งครับ มันจะเล่นง่าย อุ้ยเหี้ยสีแดงมันเยอะว่ะ เฮ้ย สีแดงเขาเยอะมากเลยว่ะ เพิ่งมาเห็น โอ้โหนี่เราแพ้ แพ้ทางแบบเหี้ยๆเลยอะ ทำไงดีวะ เออเดี๋ยวนะครับ ถ้าอย่างนี้มา กูว่ามากลางเหอะ เหี้ยโดนหนักแน่ตรงเนี้ย โอ้แย่แล้วครับตอนนี้ ไม่เป็นไรครับ เอา เอาแซกตายก่อนไม่เป็นไร มา เห็นป่ะหมีจะเอา nightingale เข้ามาหลบกลางนะครับ จะไม่เข้าไป เออเปิดก่อนนะ nightingale นี่ไง นี่ไง ฟินฟันเนล นี่หนึ่งคิวไปก่อนเลยครับ นี่ นี่อะบีมโทมาฮอกสองคิวครับตอนนี้ เออคือ ไม่ยิงเข้าไปเห็นบ้าโอ้โห บอกแล้วว่าถ้าเราวางตำแหน่งดีๆเนี่ย เออเรา เราไม่ได้เอา nightingale เดินเข้าไปเปิดก่อนนะนะ เก็บเรียบแน่นอนครับ ยิงหาย ยิงหายอะ นี่ขนาดหมีไม่ได้ห้าขีดนะ ถ้าหมีห้าขีดนี่ โอ้โห มั่นใจเลยหายแน่นอนอะ คือตัว limited ก็ต้องให้เกียรติเขาหน่อย มันก็ต้องเก่งเหรอวะ ใช่ไหม เออ เอาเดี๋ยวหมีตีให้ครบให้ดูแล้วกัน โอ้โห พลัง แม่ โอ้โห ถ้าอย่างนี้เราจะโดนลุมครับ วิธีทางแก้ของหมีใช่ไหม หมีจะเอาหุ่นสีเขียวถึกที่สุดเอาไปรับครับ นี่ แซกเลย นี่แค่นี้เสร็จครับ เล่นไม่ประมาทครับ โอ้โห สีแดง เอาลิฮาริดดี้ไปหลบเลยนะ แล้วก็ อ่ะ แกนดั้มริว โอเค จบ เอาหมียิงแกนดั้มก่อนดีกว่า ลุย เนี่ย วิธีเล่น nightingale ก็อย่างที่หมีบอกพยายาม เออ ให้ ให้มันอยู่หลังหน่อยครับ ไม่ใช่เอาไปยืนหน้ามันก็ตายดิ ใช่ป่ะ มันไม่ได้ตัวแข็งขนาดนั้นนะ อุ้ย ตะกี้มันวิ่งเข้ามา ulti หมี แต่อย่างที่บอกเราอัพ เอช พี มาแล้ว โอ้โห ชิวๆ สิวๆ บอกเลย อ่าเหลืออีกตาสองตาครับ ก็เสร็จแล้วก็คิดว่ารีวิวให้ดูแล้วกัน ส่วน เอ่อ ลุยตีบอสอันนี้มี มีเคยลงหลายคลิปแล้วขอไม่ลงนะ เพราะว่ามัน มันลงมันสาม ถ้ามี nightingale อ่ะ อัดมาโหดๆหน่อยอ่ะ damage ห้าล้านง่าย มันมีตัวเขียวสักสี่ตัว สบายๆครับ มีถึงบอกว่าอย่างน้อยก็ควรจะมีไว้ตัวหนึ่ง เพราะว่าอนาคตอาจจะมีอีเวนต์บอสฟ้า เราก็เอา nightingale มาตีก็ได้ใช่ไหม โอ้ยอย่างนี้สบายเลยครับ หลบสีเขียวสีแดง โอ้อย่างงี้ล้วงให้เละเลยอุ้ยเจอกับแซดแกนดั้มมารู้เรื่องเลยนะ ฟ้า ไม่มีแดงแล้ววะแดงแดงหมีน้อยมากเลยไม่เป็นไรครับเออซากุกับซากุตีกันแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะ เฮ้ยมาแซด มาเอสกันดั้มแกบอกแกแรงมากเหรอมาเจอหน่อยดิบีมโทมาฮอก นี่ไงบีมโทมาฮอกครึ่งหลอดไปทีครับนี่ไงหายไงอะไรฟินฟันเนลยิงเข้าไปช้าเออนี่ไงฟินฟันเนลปอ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 โหดอกละสามพันสี่บีมโทมาฮอกสับกระบาลขาดกันดั้มเหรอนี่ไง ถ้าเป็นหมีห้าขีดนี่หมีอาจจะอัพหมดเลยก็ได้เพราะว่าไงก็เล่นยาวอยู่แล้วอะ พวก Attack Main อะไรพวกเนี้ย เหรียญค่อยไปเก็บใหม่ก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเออไม่รีบนะถ้าไม่ไม่รีบถ้าเกิดเออรอได้ก็รอตัวใหม่แค่นั้นแหละ แต่ตัวใหม่กว่าจะมานานแน่นอนนะโหเล่น คือเราต้องดูด้วยว่าเอออันนี้หมีเข้าใจว่าตัวครึ่งปีปีหนึ่งครึ่งปีสองปีมันเก่งกว่าอยู่แล้วแหละก็ตามฉบับเกมมือถือแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องระลึกอย่างหนึ่งว่าเราเล่นถึงหรือเปล่าถูกไหมถ้าเกิดเราเล่นตอนนี้เราเก่งตอนนี้เราก็สนุกตอนนี้มันสนุกกว่าไหมใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวต่อไปอีกตู้สองตู้นะนิวแกนดัมกับซาซาบีมาเห็นไหมถ้าเกิดเราเอานิวแกนดัมไนติงเกลซาซาบีลงคู่กันแค่นี้ก็สนุกแล้วใช่ไหมลองคิดภาพตามหมีดีใช่ปะ นี่ยิงกลางแม่งเลยเขียวฟ้า อ่าเรียบร้อยครับเสร็จกู ยูนิคอน โอเคมาลุย มาวันนี้จะเอาไนติงเกลลงกลางเลยครับแต่มีอัพ เอช พี มาแล้วจริงๆก็ตายยากกว่าเดิมเยอะนะ นี่มาถึงไนติงเกลบีมโทมฮอกอุ้ยเฮียแกนดัมแม่งฟันก่อนไอ้บ้า นี่ไงกูสับคืนครึ่งหลอดเอาดิ นี่ไงเนวเนวกันดั้มเหรอนี่นี่ไงกันดั้มเหรอนี่ไงตัวขาดไงบานาดเหรอบานาดคุงเหรอ อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับหมีหมีก็เล่นตามนี้แหละเพื่อนๆก็ลองเอาไปเทคนิคนี้ลองไปเล่นดูได้ครับหมีบอกว่าอันนี้หมีเล่นมาในติงเกลหมีไม่เห็นจะตายเลยนะ เพราะว่าหมีเอาไปวางหลังมากกว่าหมีไม่ได้แบบเอาไปยืนหน้าแบบชงชางขนาดนั้นนะเออมันก็สมควรตายป่าวะเอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันสำหรับการแก้ทางในติงเกลตายง่ายนะครับแล้วก็อย่าลืมไปใส่ไอ้โมดูลให้แกด้วยแต่ว่าหมีทำคลิปไปแล้วเอาเอาไปว่าเผื่อเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ดูก็ได้นะ อย่าลืมไปใส่โมดูลให้แกด้วยนะครับแล้วจะทรงประสิทธิภาพขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับนี่โมดูลสองอัน เอ่อมันสามารถใส่ซ้ำกันได้แต่ว่ามีแนะนำให้ใส่ค้าครับมันได้เยอะกว่าผลประโยชน์มันได้เยอะกว่าประมาณนี้นะเอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็เห็นไหมพอไปอัพ เอช พี เห็นมาดูดีขึ้นเยอะเลย เอช พี สองหมื่นสามพันแล้วเห็นไหม Attack สองพันเจ็ดร้อย นำวินวิน เอ่อ Defense หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ก็เยอะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับ